ลิขสิทธิ์ เฮ้ ค่าหัวเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ ค่าหัวในนี้ ราคาเท่าไหร่นะ โอ้ยค่อย กลับโลกหนึ่งดีกว่า ขอเล่นสนุกหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆมาถึงทั้งที เอากดผิด อ่าฮะเพลงประมาณนี้ <laughs> โอ้ไม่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 เราจะไม่มีทาง กับโลกหนึ่งกันเตอเธอ ไม่ค่อยสบายด้วย เอ้ยมีสวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับ เกม Roblox ในแบบ Bloxfruit นะครับ ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่เลยไม่มีคลิปนะครับ โอเคแต่คลิปนี้ขอน่าจะลงแต่มั้ง ใช่ขายแต่เงินไม่พอ แล้วก็ใช้ผลแสงอยู่แล้วด้วย <laughs> ขับรถกันกันเถอะ โดอาเอเดลี่ฮะฮิยาจิจาวะ ยัง พลังต่อ เต็ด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 โอเค มากันเลยครับ ตอนนี้ผมจะขายที่โลกหนึ่งหรือเปล่า ไข่ ทุกโลกมันเชื่อมต่อกันจริงๆแต่ผมไม่รู้ว่า โอเคที่ private อันนี้ private ที่ ก็ได้ ก็ได้เอ่ย โอ้โหเซฟแล้วเซฟแล้ว โอ้มีคนเก็บกล่องไปแล้วหนึ่ง มีคนใช้ เฮ้ย บาร์กี้เกิด บอกถึงว่าผู้เล่นโอ้ใจหมด ไหนผู้เล่น เฮ้ยผลอะไรอ่ะ อย่างนี้ก็ต้อง ใช้ผลอะไรเนี่ย โอเค ผลอีหยัง โอเค อ้าย ขี้เกียจฟาร์ม แล้วก็อยากกลับไป ที่ ฮะ อะไร อันนั้น คือกดพลาดนะคะฟู ไม่ได้ตั้งใจ มาอยู่โลกหนึ่งเล่นๆนะครับ สองนาทีแล้ว โอเคที่เหลือก็ อยากดูค่าหัวตัวเองอะ คือจะมาดูค่าหัวตัวเองที่โลกหนึ่งนะครับ ไปที่เกาะทหารเรือแป๊บ ก่อนไปที่เกาะ โอเค เดี๋ยวไปทางไหนจ๊ะ สุดหล่อเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่หล่อ เอ้ยกล่องดำเหรอ เอาหนูว่ากล่องดำ แล้วที่สังเกตเอ๋ย อะเสียงอะไร ลงเสียง สู้อะไร โอ้ใครเนี่ย เหรอ ไหนโอ้โหเต็มไปหมดเลยนึกว่าเซิร์ฟวีเฮ้ อ่าหา หาวิธีอ๋อนั่งไงนั่งไง เอ้าอันนี้ ก็โจรสลัดนี่ว่า และทีนี้ผมจะรู้ได้ไงว่า ค่าหัวของผมเท่าไหร่ ก็แบบโอ้โห มันต้องดูตรงไหน โอ้ยเอาจริงมันดูตรงนี้ได้นะ แต่มันไม่ตรง อืมเข้าเรื่องต่อ เราจะไปที่ เกาะ เกาะ เกาะมกกี้โอ้ ดูดูดู ฮะ บี โอเคงั้นเรา โอ้ยอย่าลงดันแล้วแต่ขอมีโชคดีก่อนนะครับขอบอกไว้ก่อน ไม่มีอะไรจะทำเลยตอนนี้ อุ๊ What What ก้อนหิน เขาทำพื้น What ทะลุ โอ้โห แล้วก็ดูตรงนี้หน่อย โอ้โห ตอนแรกผมคิดว่าแบบ ดูนะ ตอนแรกผมคิดว่าเขาตัดตรงนี้ออกเนี่ย ใช่ไหม ตอนแรกน่าจะมีตรงนี้ตรงเดียว แต่คือ มีแค่เนี้ย ดูนะ มันจะตัดตรงนี้ออกไป ใช่ไหมครับ เนี่ย ตัดประมาณนี้ไปเลย เนี่ยประมาณนี้ใช่ไหม แต่สิ่งที่ผมเห็น มันกลับไม่ใช่ ก็ประมาณนี้แหละ เอ้ย ไร้สาระ มันไร้สาระ อุ้ยนึกว่ากล่องดำ อ้อทหาร โอ้โห นึกว่าแสง เก็บกล่อง โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอเค จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกับบ้านลูฟี่สุดแสนสนุก อยู่กับกัน มันลำบากสบาย เออกับโลกสองกันเถอะ มาเพื่อ มาเพื่อจะดูค่าหัว แล้วคือ ไม่เห็นค่าหัวตัวเอง เอาค่าหัวหาย เอา เอาเบคอน ห้า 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 S S โอ้หัวห้าพันกว่า น่าจะฟังอยู่เกาะลิงแหละมั้ง ไปดีกว่า อ่ะเกาะลิงอยู่ใกล้ๆเลย โอเค ปิด เอ็นท่าเรือมันจะใหญ่ขึ้นแฮะ เท่าที่สังเกตมา โอ้ อยู่ในเรื่องนี้ มันเป็นแค่สนุกแล้ว แค่สนุกพ่อหมิง เฮ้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  มาสุ่มผลกันเถิด กันเถิด โอ้ ตังไม่เอา เปลืองตัง ตังเขียวอะ โอ้โห อะไรเนี่ย เขียนแค่ต้นไม้ โอเค ผมจะเลยให้ไปถึงเกาะที่ จะมีบ้านเหลืองๆอยู่ ครับ ถ้าผม สุดท้ายห้าเมตรนะครับเซ็ก อ๋อ ต้องเดินด้วยนะครับโอ้ย ใช่ อ๋อกดผิด ป่านนี้นะน่าจะไม่ถึง เอ้าแป๊บเดียว อ่าแต่รอแป๊บเดียวนะครับ อ่าโอเค กลับโลกสองกัน พาคุณไปโหลดอีกแล้วจ้า ทำไมอยู่โลกสองตอนเปิดคลิป ผ้าคลุมโหลด แต่ตอนมาอยู่โลกหนึ่งผ้าคลุมผ้าคลุมก็โหลด แต่เมื่อมาอยู่ โลกสองเอ้ย ตอนมาอยู่อ้าวผ้าคลุมโหลดแล้ว แต่เมื่อมา รอบนี้ผ้าคลุมไม่โหลดและสภาพมันก็โหลดมาเฉยเลย มันคือโอไฮโอ เขาเล่นต่อ โอเค เราขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย เออ